คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล จัดกิจกรรมค่ายเขตร้อนรุ่นเยาว์ TropMed Junior Camp สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา อายุระหว่าง 8-12 ปี โดยเป็นการให้ความรู้ร่วมกันของภาควิชาสุขวิทยาเขตร้อน ภาควิชาจุลชีววิทยาและอิมมูโนโลยี ภาควิชาพยาธิโปรโตซัว ภาควิชาปรสิตหนอนพยาธิ ภาควิชากีฏวิทยาการแพทย์ ภาควิชาพยาธิวิทยาเขตร้อน และภาควิชาเวชศาสตร์สังคมและสิ่งแวดล้อม ณ คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีการจัดกิจกรรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียน เพิ่มพูนความรู้ ความสนใจ ในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ระหว่างวันที่ 24-25 เมษายน 2567
ก็รู้สึกสนุกมากๆเลยครับแล้วแบบได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับแล้วก็ผมก็มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมา2คนแล้วก็ หาเพื่อนใหม่ๆด้วยกันอะไรเงี้ยครับ ชอบทุกอันเลยครับเรื่องแบบ เช่นเกี่ยวกับเรื่องของยุงนะครับผมก็ได้ ดูการผสมพันธุ์ยุงแล้วก็ทำยากันยุงส่วนเรื่องของที่เขาจะให้ฝึกล้างมืออะครับผมก็ได้ล้างมืออย่างถูกวิธี ส่วนไอ้กิจกรรมพยาธินะครับผมก็ได้ดูว่าพยาธิมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วป้องกันยังไง แล้วอันนี้เนี่ยครับผมก็ได้ ฝึกประดิษฐ์กล่องดินสอครับผม ใครที่ยังไม่เคยมานะครับผมแนะนำเลยว่าให้มาที่นี่แหละครับดีที่สุดสำหรับผมแล้วขอบคุณครับ
หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบสนุก แล้วก็พี่ๆทุกคนใจดีมากๆ แล้วก็ให้ความรู้เราได้ดีมากๆเลยค่ะ อธิบายละเอียดด้วยค่ะ หนูชอบสเปรย์กันยุงค่ะ ด่านนั้นนะคะเราก็ได้เรียนรู้ถึงการทำสเปรย์กันยุงค่ะ ซึ่งก็มีกลิ่นให้เลือก 3 กลิ่นค่ะ หนูเลือกกลิ่นเปปเปอร์มินต์เพราะว่ามันหอมดีค่ะ ให้เอาน้ำมันไปผสมกับแอลกอฮอล์แล้วก็เอามาสเปรย์รอบๆตัว เท่านั้นยุงก็จะไม่มาเกาะเราไม่มากัดเราแล้วค่ะ
หนูรู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็ชอบทริปนี้มากๆ เลยค่ะ และหนูก็อยากมาอีกบ่อยๆ เลยค่ะ หนูชอบตอนที่ยุง มาผสมพันธุ์กัน เพราะว่ามันดูสนุกดีแล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ คนที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะ ต้องมาเลยนะคะ เพราะสนุกมากๆ และมีหลายอย่างที่ให้เรียนรู้ด้วยนะคะ
ผมชอบทุกอย่างเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็ได้เจอเพื่อนเยอะแยะดีนะครับ แล้วก็ เราก็ได้เรียนรู้การผสมพันธุ์ของยุง บางยุงผสมพันธุ์กันเองได้นะครับ แต่บางยุงก็ไม่สามารถผสมพันธุ์กันเองได้ เราอาจจะสามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดได้ สมมุติถ้าเกิดใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือหมอ ก็สามารถเอาความคิดนี้ไปต่อยอดได้ พิพิธภัณฑ์ก็สนุกมากเลยครับ มีทั้งหมด 3 ฐานแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยครับ มีบางฐานมี 3 ฐานครับ เกี่ยวกับพวกโรคมาลาเรียอะไรประมาณนี้ครับโอเคครับผมก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องดูนะครับ มีกล้องจุลทรรศน์ 2 แบบนะครับ แบบแรกมี 2 แบบนะครับ แบบหนึ่งเป็นแบบใหม่แบบหนึ่งเป็นแบบเก่านะครับ แต่ก็ดีทั้ง 2 แบบใช้ได้ทั้ง 2 แบบนะครับ แต่แบบใหม่ดีกว่านะครับ ผมลองดูแล้วก็เจอหลายๆพยาธิเลยครับ ก็ดีเหมือนกันครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง worm มี whipworm tapeworm มี whipworm tapeworm แล้วก็มีเยอะเลยครับ ทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรืออยากเป็นหมอ หรือใครที่อาจจะยังไม่อยากเป็นตอนนี้ แต่อยากลองดูก็มาได้เลยนะครับ ในอนาคตอาจจะอยาก ส่วนใครที่อยากอยู่แล้ว ก็แนะนำมาที่นะครับ TropMed Junior Camp นะครับ TropMed Junior Camp สนุกที่สุดเลยครับ
หนูชอบไปพิพิธภัณฑ์มากที่สุด เพราะเราได้รู้เรื่องยุงและก็สัตว์ชนิดต่างๆ ที่สามารถทำให้เราป่วยได้ค่ะ หนูคิดว่าดีค่ะ มีการจัดกิจกรรมได้ดีมากค่ะ หนูจะแนะนำให้มานะคะ อาหารก็อร่อย แล้วก็เราได้ทำกิจกรรมเยอะเลยค่ะ
ดีใจ ที่ได้มาเรียนที่นี่ ที่ได้อยู่ตรง ฐานที่ดูพยาธิแล้วส่องดู ผมชอบตอนที่ดูพยาธิที่สุดครับ
หนูชอบมาส่องกล้องจุลทรรศน์ค่ะ
ส่องกล้องดูอะไรก่อน
ดูพยาธิชอบยุงด้วยค่ะ ได้รู้ว่าผสมพันธุ์ยังไง ว่าเกิด ขึ้นวัฏจักรยุงเป็นยังไงค่ะ เพื่อนๆคะใครที่ยังไม่เคยมา มากันได้นะคะ สนุกมากเลยค่ะ
ตอนที่ไปมิวเซียมหนูชอบ เกมแล้วก็กิจกรรมที่พี่เขาจัดให้ค่ะ แบคทีเรียยุงแล้วก็พยาธิ ก็ อยากให้ทุกคนมา ร่วมงานด้วยกัน เพราะว่ามันก็เป็น ประสบการณ์ที่สนุกดีแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้เรื่อง เหมือนแบบยุงกับแมลงที่เราอาจจะไม่รู้
ผมชอบดูหอยดูพยาธิครับ
ชอบการจับพยาธิ เพราะว่าชอบเห็นสิ่งใหม่ๆ ยุงก็ชอบตรงที่ทำยา ที่ไว้สำหรับป้องกันยุงครับ
มีความสุขครับ คืออยากมาส่องกล้องจุลทรรศน์มานานแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้ส่องแล้วด้วย
ชอบตอนส่องกล้องจุลทรรศน์ดูพยาธิแต่ละตัวมากสุดแล้ว <laughs> คือตอนเนี้ย
ชอบครับที่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ครับ
ชอบดูกล้องค่ะ รู้สึกรู้ว่าพยาธิมันต้องเป็นแบบนี้ว่าเราต้องรักษายังไงให้พยาธิไม่เข้าตัวเราค่ะ อยากให้มาเพราะว่ามันสนุกมากๆ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วย
ก็สนุกมากค่ะ ทำยากันยุงค่ะ มันสนุกแล้วได้กลิ่นหลายอย่างด้วยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนมามากเลยค่ะ เพราะมันสนุกมากค่ะ
ก็รู้สึกแบบกลัวๆนิดนึงว่าเอ๊ะจะมีเพื่อนไหมแล้วเพื่อนเขาจะชอบหนูไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีเพื่อนคุยด้วยอะค่ะชอบฐานทำยากันยุงค่ะเพราะว่ามันได้ใช้จริงแล้วมันเอาไปใช้ได้ค่ะ ก็สนุกค่ะต้องมาเยอะๆค่ะเพิ่งมาได้2 วันเลยนะคะสนุกมากเลยค่ะ
ผมมีความรู้สึกสนุกแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงยุงผสมพันธุ์เทียมครับ เสร็จแล้ววันนี้ผมก็ได้มาทำหอยแบบอันเนี้ยครับ ก็ได้ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มไปอะครับ แล้วผมดีใจมากที่ผมได้มาที่นี่ครับ ควรมาครับ เพราะว่าได้ทั้งความสนุกและได้ทั้งความรู้ครับ มาเลยครับ
หนูชอบเรื่อง River Fluke ที่เขาอธิบายเกี่ยวกับ มันเป็นใบไม้อะค่ะ เป็น River Fluke ก็ขอให้คนที่ยังไม่เคยมาทดลองเรียนรู้กันได้นะคะ ได้ความรู้เยอะค่ะ
อยากให้มาค่ะเพราะว่าสนุกดี